สวัสดีค่ะ ชื่อกันนะคะกัลยาสุดใจค่ะ ปัจจุบันอายุ 40 ปี เป็นอดีตผู้ตัดสินเทควันโดไปโอลิมปิกที่รีโอนะคะ ผันตัวมาวิ่งแล้วก็มาเจอโค้ช ปัจจุบันเปิดร้านเบเกอรี่ค่ะ โดยหลักๆแล้วเนี่ยการจะวิ่งระยะมาราธอนปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเราต้องใช้กล้ามเนื้อค่อนข้างที่จะหนักมาก โดยใช้ซ้ำๆอยู่เรื่อยๆ งานมาราธอนแรกก็ที่งานกามิน คือตะคริวขึ้นมาทั้งหมด 7 รอบ ซึ่งในกามินเนี่ยมันเป็นการวิ่งขึ้นเขาอะค่ะ เนินเขาเยอะมาก คือรู้สึกทรมานตัวเองมากค่ะ คือพอตะคริวมาคือมันไปไม่ได้เลย แม้จะเดินก็ยังลำบาก ส่วนมาราธอนต่อมาก็คือบางแสน 42 มาราธอนที่ 2 คิวมาตอนกิโลที่ 35 ณ จุดหนึ่งอะในกล้ามเนื้อของเราอะตะคริวมันก็จะมาเหมือนเดิมค่ะ เหมือนกับว่าพอถึงระยะที่มันเคยมาเนี่ยมันก็มาเหมือนเดิมค่ะ หลังจากที่หาผลิตภัณฑ์มานานนะคะ ว่าอันไหนที่ช่วยเรื่องตะคริวแล้วก็หามาจนสุดท้ายโค้ชเอา V POW มาให้ทานนะคะ เรารู้สึกว่าทานเข้าไปแล้วความรู้สึกแรกที่เราชอบก็คือ มันให้ความรู้สึกที่เย็นสบาย ไม่ล้า แม้เราจะซ้อมระยะไกลแค่ไหนก็ไม่เป็นตะคริว อันนี้บอกตรงๆเลยว่าไม่เป็นเลย คือล่าสุดที่ซ้อมเนี่ย28 โล 25 โล ก็ตะคริวไม่มี แต่เราจะใช้ในลักษณะของ V POW 2ซองนะคะ ใส่น้ำแล้วก็แบ่งครึ่ง เอาไว้กินแค่นั้นเองค่ะ ไม่มีตะคริวเลยค่ะ สุดท้ายนะคะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่การแนะนำเลยค่ะ นี่ V POW ตัวนี้จะช่วยให้เราฟื้นฟูกล้ามเนื้อได้ดี แล้วก็ไม่เป็นตะคริว เพื่อนๆทุกคนลองเปิดใจนะคะ เปิดใจแล้วคุณจะรัก V POW เหมือนเราค่ะ